คนนี้เนี่ยน่าจะเหมือนแม่ คล้ายๆแม่ เหมือนแม่ไหมฮะ เหมือนนะจะไปเหมือนตา เหมือนคุณตานะฮะโครงสร้างเขาไปทาง กึ่งหญิงกึ่งชาย แต่เส้นผมเขา รั้นดื้อ มีความคิดแบบสู้คือมีความคิดแบบที่เรียกว่า ถ้าไม่ชอบพากลในความคิดของเขาเขาจะชนทันทีเลย แต่เขาไม่พูด นะเล็กๆตกน้ำเกือบตายหนึ่งครั้งนะแล้วชีวิตตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
50
50แล้วฮะแต่งงานยังฮะ
แต่งนะครับ
แต่งงานมีลูกกี่คนฮะ
2ครับ
คนนี้เนี่ยนะ อาศัยความเงียบของเขา ถ้าไม่เงียบของเขานะเขาต้องเลิกกับสามีกับภรรยาไม่ต่ำจาก5 ครั้งแล้ว แต่อาศัยเขาเงียบ นะฮะคุณเงียบคุณอยู่ได้ แต่คุณดูนะไม่ใช่ไม่ดู เงียบแต่ดูเปล่าเรื่อง ถูกต้องไหมฮะ เนี่ยเพราะเหตุเพราะผล เพราะความเงียบก็ทำให้เขาอยู่กับภรรยาทุกคนนี้อยู่ได้นาน ไม่งั้นเขาเลิกไปนานแล้ว แล้วรักครั้งนี้กับครั้งที่สองเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกเลยนะ แฟนของคุณที่แต่งงานนี่รักครั้งที่สองนะไม่ใช่รักครั้งแรกนะถูกต้องไหมฮะถูกต้องไหมฮะเอาก็จะถูกแล้วไม่ถูกสองคำอาจจะไม่เอาถูกต้องไหมฮะถูกต้องขอโทษนะ นี่คนนี้ทำเพื่อชาวบ้านจริงๆ ไม่เคยห่วงตัวเองเหมือนกันห่วงชาวบ้านอย่างเดียว เพราะเส้นเนี่ยเส้นคอเนี่ยจะบอกทุกอย่างออกมาเลย หมายถึงเส้นคอบอกถึงฐานะวันทุกอย่างในที่พร้อมเลยเส้นคอ แบบเดียวสร้างเสา ถ้าข้างในเนี่ยกระดูกข้างในเนี่ยเป็นลวดเส้นเดียวเส้นเดียวมันก็หักง่าย ลวดเป็นอะไรกันแน่ อย่างผู้หญิงคนเมื่อกี้ที่ผมดูไปเนี่ยข้างใน ค่อนข้างจะมีมรดก แต่นี่ถึงมีก็ไม่ได้ เพราะถูกเขาโกงหมดเหมือนกันรักพี่รักน้องเกินไปนะฮะนี่คือหลักของเขาโอเคครับ